รอพ่อมาเขาไปกินข้าวกันเนาะลูกเนาะ
กลับมาแล้วครับ
เอ้าพ่อมาแล้ว
ทำอะไรกัน
อืม เล่นกับน้องครับ
ขอจุ๊บหน่อย
<laughs> เหนื่อยไหมคะทำงาน
อืมนี่แหละกำลังใจหายเหนื่อยแล้ว
อืมเดี๋ยวเราไปกินข้าวกันเนาะ
อืมเดี๋ยวไปกินข้างนอกกัน
อืมนะโบ
ไปกินข้าวข้างนอกกัน อ่ะ อันนี้ของมามิ
อุ้ยขอบคุณครับ
ครับ อันนี้ของตัวเล็ก เห็นบ่นอยากได้ไม่ใช่เหรอ
อุ้ยเธอซื้อให้ลูกเหรอ
ใช่
เฮ้ยขอบคุณนะทำไมเธอดีกับพวกเขาขนาดนี้เนี่ย ทั้งทั้งที่ไม่ใช่ลูกแท้ๆก็ยังดูแลดีขนาดนี้เลย
อืมเขาก็รักน้องเขาเหมือนลูกนั่นแหละ รักทุกคนเลย ไม่ว่าเธอจะผ่านอะไรมา อดีตไม่สำคัญ ปัจจุบันและอนาคต เขาจะคอย support เธอเสมอนะ
หากวันนี้ฉันต้องรักใครอีกครั้ง